สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับมิสเตอร์จานะครับทาง YouTube ช่องจานภาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูแอมกันนะครับแอมฟังเพลงนี่ครับ Yamaha นะครับ เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมวันนี้ เป็นแอม integrated amp นะครับฟังเพลงรุ่นใหญ่ของ Yamaha นะครับ ซึ่ง เอ เจ็ดห้าศูนย์ ให้กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ อาร์ เอส นะครับที่ แปด โอห์มนะครับผม แต่ถ้าเกิดถ้าใช้ลำโพง สี่ โอห์มก็กำลังก็จะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับตัวนี้ข้างละนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟร้อยจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับตัวนี้ นะครับ เอาไว้ใช้กับตัวนี้นะครับ นี่ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ การออกแบบต่างๆนะครับของเจ้า Yamaha เอ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับผมและการทำงานอะไรบ้างนะครับเริ่มจากซ้ายมือนะครับตัวนี้ นี่ครับผมเป็นเปิดปิดนะครับเปิดปิดเครื่อง แล้วต่อมาก็เป็น ลำโพง A นะครับ Channel A นะครับ แล้วก็ B นะครับ ก็เลือกเล่นได้หรือสองคู่ก็ได้นะครับ และต่อมาตัวนี้ ก็เป็นปรับเบสนะครับตัวนี้ปรับแหลมเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ loudness loudness รุ่นนี้จะปรับได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ สามารถปรับได้นะครับผม ตัวนี้ balance ซ้ายขวา และนี่ครับตัวนี้ไว้เล่น class A ครับนี่ class A ก็จะให้เสียงที่หวานหนักแน่นนะครับตัวนี้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับซึ่งเป็นความสามารถของ Yamaha นะครับที่ทำ class A ออกมาได้กำลังสูงขนาดนี้นะครับผมนี่ นี่ก็เป็นปุ่มแฟลชนะครับ direct นะครับผม นะครับ ต่อมาก็เป็น Input นะครับ เทป หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ ดี เอ ดี นี่ Phono นะครับ Phono ก็จะมีสองแบบนะครับนี่ครับ เอ็ม เอ็ม กับ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับผม Tuner ครับอันนี้ Line Input นะครับตัวนี้ ปิดเสียงได้นะครับ เปิดปิดเสียงครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Subsonic มีโหมด Mono Stereo นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Line Output ของพวกเทปนะครับนี่ ต่อมาก็เป็น Volume นี่ก็เป็น ด้านหน้าของเขานะครับ จากเจ้า Yamaha เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม ส่วนด้านข้างของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับ ลายไม้นะครับนี่ สวยงามครับดูหรูขึ้นมา ข้างไม้นะครับผม นี่นะครับ ก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ต่อลำโพงนะครับ สองชุด ชุด A นะครับ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างเป็นชุด B นะครับ และนี่ก็เป็น phono นะครับ Input นะครับ Input นะครับ ให้ phono มาหนึ่งชุด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Input Tuner ดี เอ ดี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ให้มาสามชุดนะครับ Input นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเทปหนึ่งเทปสองนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องพาเพื่อนๆไปชมด้านในกันนะครับ ว่ามีการผลิตแบบไหนนะครับผม นี่ครับก็เป็นข้างไม้ครับที่ถอดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดด้วยสติกเกอร์ลายไม้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลายสวยนะครับ ถอดฝาครอบออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ว่าการผลิตและออกแบบของ Yamaha เอ เจ็ดห้าศูนย์ เป็นแบบไหนนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็น เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ หม้อแปลงแล้วก็คาปานะครับ ลูกใหญ่ คาปาใช้เบอร์ ไม่โฟเลยนี่นะนี่นะครับโฟกัสแล้ว ก็อยู่ที่ หกสิบเก้า โวลต์นะครับ สองหมื่นสองพัน ยู เอฟ ของแบรนด์ Nichicon นะครับ แบรนด์นี้ก็จะอยู่ในพวกใหญ่ๆเลยครับ สองหมื่นสองพัน ยู เอฟ นะครับ แบรนด์จากของ Yamaha เขาเลยนะครับ มีหม้อแปลงนะครับ ลูกเบิ่มครับ ต่อมาก็จะเป็นภาคขยายนะครับ ใช้เบอร์ นี่นะครับ เบอร์เขานะครับ สอง เอส เอ หนึ่งสามสามสาม กับ สอง เอส ซี สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เป็นแบบไหนนั่นก็เพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมถ้ามีความรู้ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม ครับและนี่ก็เป็นเจ้า Yamaha นะครับ เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆไปดูด้านในกันมาหมดแล้วนะครับ การออกแบบและการผลิตต่างๆนะครับ ก็เป็นแนวทาง หรือเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เปิดให้ท่านผู้ชมดูมาหลายเครื่องนะครับ ทั้ง Power Amp หลายๆทาง YouTube ช่อง jar numpa นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ